ถ้าคิดว่าจะทวงแจวบอง มึงก็ถอดฟันปลอมออกมาคืนกูด้วยนะ บักพวย นานแล้วนะเถิกสีที่เราอะไม่ได้เข้ามากินร้านอาหารหรูๆแบบนี้ นั่นนะสิพวยศักดิ์ช่วงเนี้ยยอดขอทานมันไม่ทะลุเป้าเลยอะ แล้วแบบนี้เราจะทำยังไงกันต่อดีวะ เอาแบบนี้ไหมล่ะพวยศักดิ์ จะเอาแบบไหนวะเถิกสี พวยศักดิ์ก็ทำคอนเทนต์ร้องไห้สิ แบบว่าทำตัวให้น่าสงสารนะเดี๋ยวพวก เอฟ ซี ควายๆอ่ะมันก็โอนตังมาให้ใช้แน่นอน มันจะดีเหรอวะนางเถิกสีไอ้รอบที่แล้วก็แกล้งร้องไห้แบบนี้จนโดน เอฟ ซี จับได้ไปแล้วนะ แล้วพวยศักดิ์จะทำคอนเทนต์แบบไหนล่ะที่จะทำให้ เอฟ ซี เขาสงสารแล้วก็โอนตังมาให้อ่ะ ทำคอนเทนต์ไม่มีจะแดกดีกว่าไหมเถิกสี คอนเทนต์แบบไหนกันวะไอ้ที่ว่าคอนเทนต์ไม่มีจะแดกเนี่ย ก็คอนเทนต์ทวงบุญคุณไงเถิกสีไอ้ที่เราออกมาทวงบุญคุณเนี่ยเพราะว่าเราไม่มีจะกินแล้ว อืมก็เข้าท่าดีนะพวยศักดิ์นี่ถ้าไม่เลวจริงเนี่ยคิดไม่ได้นะแบบนี้ นี่ชมกันใช่ไหมเถิกสีพวยศักดิ์อะเขินเลยอะ เฮ้ยนางเถิกสีนั่นไอหมอปลานี่หว่า ไหนล่ะหมอปลานั่งอยู่ตรงไหนล่ะพวยศักดิ์ นั่นไงเฮ้ยไอหมอปลาสบายดีไหมวะ มึงนี่ก็ถามแปลกถ้ากูไม่สบายกูก็ต้องนอนอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วสิไอเนรคุณ อ้าวเฮ้ยกูทักมึงดีๆนะเนี่ยไอหมอปลากวนตีนซะแล้วไหมล่ะ ไม่ต้องไปคุยกับมันพวยศักดิ์เดี๋ยวมันก็ให้เราไปทุบไอ้ปูนปั้นพญานาคทิ้งอีกหรอก คนอย่างพวยศักดิ์จะให้ใครมาพูดแบบนี้กับพวยศักดิ์ไม่ได้พวยศักดิ์ไม่ยอม ไม่ยอมแล้วจะทำยังไงฮะพวยศักดิ์ พวยศักดิ์ขอไปเคลียร์กับไอ้หมอปลาแป๊บหนึ่งนะเถิกสีนั่งรอตรงนี้ก่อนแล้วกัน มึงนี่มันพูดจาไม่เข้าหูนะไอ้หมอปลา มันเป็นยังไงที่ว่าพูดจาไม่เข้าหูนะบักพวย มันก็น่าจะเข้าหูมึงบ้างนะแต่ว่าเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเข้าหูหมาทะลุหูควายประมาณนั้นแหละ มึงเปรียบเทียบใครว่าเป็นหมาเป็นควายวะ กูก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนี่หว่าหรือว่ามึงร้อนตัววะไอเนรคุณ กูเนรคุณตรงไหนมึงเอาปากกามาวงซิไอหมอปลา เนรคุณตรงไหนมึงยังมีหน้ามาถามกูอีกเหรอ กูเนี่ยช่วยเหลือมึงตั้งแต่มึงยังไม่มีฝาบ้านมึงเคยนึกถึงบุญคุณกูบ้างไหม เอากูกับเมียกูเนี่ยมานินทามาว่าแล้วแบบเนี่ยมันเนรคุณไหมล่ะ กูนินทาที่ไหนกูแค่บอกว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันความสัมพันธ์ก็จบไป แล้วคนอย่างมึงอ่ะเคยทำอะไรที่มันไม่เห็นแก่ผลประโยชน์บ้างวะ ทุกอย่างที่กูทำอ่ะมันก็ต้องมีผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละวะไอ้หมอปลา นี่กูเห็นว่ามึงไลฟ์สดเนี่ยไปทวงแจ่วบองกับป้ายานเขาเหรอฮะไอ้เลวไอ้เนรคุณ กูทวงที่ไหนล่ะกูก็แค่พูดเฉยๆว่ากูนะเคยมีบุญคุณเคยให้แจ่วบองกับป้ายานไป กะอีแค่แจ่วบองไม่กี่กระปุกเนี่ยนะมึงถึงขนาดขั้นทวงบุญคุณกันเลยเหรอ แล้วมึงอ่ะเคยนึกถึงบุญคุณของคนอื่นนะที่เขาเคยทำให้มึงบ้างไหมล่ะ ใครจะมีบุญคุณหรือไม่มีบุญคุณกูไม่สนใจหรอกโว้ยกูขอแค่กินหรูอยู่สบายแค่นั้นกูพอใจแล้ว ไอ้เลวไอ้ชาติชั่วไอ้เนรคุณ ขนาดบุญคุณที่กูเคยทำให้มึงมึงยังไม่เคยนึกถึงวันนี้ล่ะกูจะมาทวงบุญคุณของกูคืนบ้างแล้ว มึงจะมาทวงอะไรกูวะไอ้หมอปลา แจ่วบองมึงยังกล้าทวงกูก็ขอทวงฟันปลอมที่กูเคยทำไว้ให้มึงบ้างนะไอ้เนรคุณ ก็ทันแล้วกูไม่ให้อ่ะมีอะไรปะล่ะ มีสิมีแน่นอนบักพวย แล้วมึงจะทำอะไรกูวะ ก็ไม่มีอะไรมากนะบักพวยทนเจ็บแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเราะฟันให้เอง
คลิปนี้ก็ไม่ได้สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงกันนะครับ จัดทำขึ้นมาเพื่อความสนุกสนานเฮฮาเท่านั้น ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องธานินแอทโฮมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ